เซอร์ไพรส์สุดๆ แดนแพทตี้เฉลยเพศลูกแฝดได้สมดังใจหวัง ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะค่ะสำหรับแดนและแพทตี้ที่ก่อนหน้านี้นั้นได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องทายาทคนแรก และที่ทำฮือฮาก็คือแพทตี้นั้นท้องลูกแฝด และล่าสุดก็ถึงเวลาเฉลยเพศลูกแล้ว ซึ่งผ่านเวลามา 3 เดือน เริ่มเห็นเพศชัดแล้ว ซึ่งแดนและแพทตี้บอกเลยว่าตื่นเต้นและดีใจสุดๆ เมื่อลูกในท้องได้ชายคนหญิงคนมาแบบครบจบท้องครั้งเดียว ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ออกมาต้องน่ารักน่าชังมากๆแน่ๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ